สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็ เฮาก็เดินทางมาต่อที่อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ พี่น้องก็ได้มีโอกาสมากราบไหว้นะคะยังไงก็ไปเบิ่งบรรยากาศเลยค่ะ เดี๋ยวสิพาตามไปเบิ่งจ้า
มีคนมาเกินขึ้นเนี่ย
นี่เลย จับผ้าเหลือง
ได้ที
มาจับผ้าเหลือง ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน ยื้อเลย พอ
ลูกย่างไปยัง ไม่ได้
ค่ะก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าน้องยูกิไปสถานที่ใดต่อนี่ก็สิถ่ายลงอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ ช่องยูกิเพ็ญผกานะคะยังไงฝากพี่น้องติดตามนะในเด้อค่ะ ขอบคุณในการติดตามนะคะ บ๊ายบายไปแล้ว